สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็สิมาสานหวิงนั่งเล่นนั่งสานหวิงอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากสานหวิงกับยายติ๋วผู้ใดอยากหัดสานก็เข้ามาเฮ็ดนำเลาเด้อพี่น้อง มามามาเข้ามาเบิ่งนำเลาหลังจากเลาก่อหวิงได้แล้วเลาก็ มื้อใดเลา ได้สานเลาก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเลาบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อมื้อใดแบบว่า ว่างเลาจั่งค่อยเฮ็ดมื้อใดเลาบ่ เลาขี้คร้านเลาก็บ่เฮ็ดพี่น้องมาเบิ่งนำกัน เสียกตัวนี้ เสียกตัวนี้นี่สิ สมมุติเอาตาแล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้องเสียกก็โค้งมาปานลอดใต้ไม้มาก็มาเคลียร์เข้า บ่ยากเด้อพี่น้องผู้เฮ็ดเป็นน่ะ ผู้เฮ็ดบ่เป็นอาจจะงงจักหน่อย ยายติ๋วน่ะ เดี๋ยวจะเลาสิลงคลิป อั่น ก่อใหม่ไหมให้เบิ่งตั้งแต่ทีแรกเลย การก่อก็ มันก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง มันก็เฮ็ดบ่คือกัน ผู้ลางคนก็เฮ็ดแบบหนึ่งอีก แต่ว่ายายติ๋วก็เฮ็ด แต่ว่าออกมาก็อันเดียวกันคือเก่า ยายติ๋วก็บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อดอก เลาก็เอามื้อใดเลาว่างเลาก็จั่งค่อยเฮ็ดเนาะพี่น้อง ด้ายน่ะเลาก็ซื้อด้ายอยู่นี่ ผู้ลางคนว่า อั่น เอาด้ายอิหยังเฮ็ด ด้ายนี่ก็เป็นฝ้ายธรรมดาพี่น้อง บ่แม่นด้ายไนลอนเดะ ด้ายฝ้ายสานหวิงบ้านเรานี่ล่ะ แต่ว่าอยู่ อยู่บ้านเรานั่นเพิ่นเอาลังหกเนาะ ผู้ลางคนก็เอาลังสี่แล้วแต่ แล้วแต่ผู้ใดสิเพิ่นอยากเฮ็ด เอาลังหกลังสี่แล้วแต่ อืม ยายติ๋วเลาก็เฮ็ดเล่นแบบว่าอยู่บ้านซื่อซื่อ ถึงจะบ่แม่นโควิดบ่มีโรคโควิดเราก็เฮ็ดได้ เพราะว่า เราก็เฮ็ดแบบว่าบ่ให้มันลืม อั่น ฮีตลืมคองพี่น้อง เพราะว่าอีสานเรานี่สิไปหาปูหาปลา คันผู้หญิงน่ะก็ใช้สวิง ผู้ชายก็ใช้แหโลด คันได้เฮ็ดได้สานนี่ก็บ่โดน แต่ว่ายายติ๋วน่ะเอามื้อเลาว่าง เลาสานมื้อละน้อยน้อยเลาก็บ่เป็นหยัง เพราะว่า เอาแบบ ให้มันบ่หายแบบว่าบ่หายเครียดจั่งซี้น่ะพี่น้อง เด็กน้อยทุกมื้อนี่สิเฮ็ดเป็นบ่บุแหล้ว เพราะว่าสมัยใหม่มันมีแต่ซื้อกับซื้อ อันนี้คือ อั่น แถวอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีลูกสาวเพิ่นก็สอนลูกเฮ็ดเดะ อั่น งานจั่งซี้น่ะพากันเฮ็ดเป็นหมดทุกคนล่ะ บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดเป็นคนสมัยก่อนเดะนี่ แต่ว่าสมัยนี้ก็ เขาบ่ได้ไปหาปูหาปลาหาอยู่หากิน เขาเพียงหาเงินเนาะพี่น้องเนาะ เรียนจบมาก็หาเงินหาทอง อันใดก็มีแต่ซื้อกับซื้อ สมัยก่อนนี่มันบ่ได้ซื้อ ได้หวิงกับกะคุน่ะหากินแลงคราวเดียวบ่ได้ยาก ก็เพิ่นก็เลยสาน เฮ็ดสานหวิงสานหยังผู้หญิงนี่ก็ต้องเฮ็ดเป็น ต่ำหูก ต่ำสาด ต่ำอันใดเฮ็ด แม่สอนหมดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะสมัยก่อนนี่ ที่จะสิเอาออกให้เบิ่งบัดนี้ เอาออกหมด เห็นบ่พี่น้อง กะ กระดาษก็บ่ได้ บ่ได้จ้อมบานดี ก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ บ่ทันได้หลายเพราะว่า ยายติ๋วก็วัดเนาะ แล้วแต่เรามักดอก เราสิมักอันใหญ่อันน้อย แต่ว่าตอนนี้ยายติ๋วก็ได้ครึ่งเดียวนี่ ยายติ๋ววัดศอกเลา มันบ่ทันได้ฮอดไส ฮอดไสเดี๋ยวบัดมันแล้วยายติ๋วสิบอก เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้บ่ถึง ยังบ่ทันถึงศอกเลยพี่น้อง อือ ได้ส่ำนี้ บัดนี้เราก็สิสานไปเรื่อยๆ บัดนี้เราก็สิก่อใหม่ให้เบิ่ง อั่นผู้ใดอยากเบิ่งว่าตอนก่อทีแรกน่ะเฮ็ดจั่งใด ยายติ๋วสิได้เฮ็ดให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง หลังจากยายติ๋วได้สานหวิงสานหยังแล้ว บัดนี้มื้อรุ่นเราสิก่อ ก่อแต่ทีแรกให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ